สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณสมบัติ นะครับชาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับได้มาคอมเมนต์ บอกว่าเชียร์ครับเชียร์เชียร์ผมเชียร์เอราวัณนะ เพราะว่าบ้านผมอยู่อำเภอศรีขอรภูมิติดกับบ้านบุแกงตำบลบุแกงนะ อำเภอจอมพระนะ ซึ่งเป็น บ้านเกิดของ คุณแม่นะครับของ เอราวัณกาดิเย่นะครับซึ่งเป็นชาวสุรินทร์นะครับคนภาคพื้นนะครับอีสานใต้บ้านเรานี่เอง นะครับแล้วก็ ท่านได้บอกว่าคุณสมบัติบอกว่าคุณแม่ได้ตั้งชื่อเอราวัณไว้เหมือนฟ้าลิขิต ว่าช้างเอราวัณเชือกนี้แหละจะนำพาทีมชาติไทยเราไปสู่ระดับเอเชีย ตั้งชื่อได้เหมาะสมครับเอราวัณชื่อเพราะมากครับเป็นช้างทรงของพระอินทร์ครับ เป็นช้างที่ไม่ใช่ช้างธรรมดาครับช้างเอราวัณเนี่ย นะครับก็ขอบพระคุณคุณสมบัตินะครับขอให้นะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องของเราที่อยู่ในเขต จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีบุรีรัมย์นะครับปลอดภัยนะครับขอให้ท่าน ดูแลนะครับบ้านเรือนดูแล ครอบครัวท่านนะครับให้อยู่รอดปลอดภัยผมเองก็เช่นเดียวกันแหละครับ ก็ต้องดูแลทุกอย่างในสภาวะการเช่นนี้นะ นะครับแต่สำหรับอำเภอศรีขอรภูมิกับอำเภอจอมพระหน้าบ้านของเอราวัณกาดิเย่เนี่ย ก็กระเถิบออกมาหน่อยครับไม่ได้ติดชายแดนมากนักนะครับแต่ก็อยู่ในเขตนะ ในเขตที่เป็น จุดนะครับพื้นที่สีแดงนะครับทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนเป็นพื้นที่สีเหลืองสีส้มทุกวันนี้แดงไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าณวันนี้ก็มีเหตุการณ์เรื่องโดรนเรื่องอะไรมากมายนะครับรวมทั้งมหาอำนาจ ก็แปลกใจนะ นะครับเมื่อกี้ฟังท่านด็อกเตอร์พูด ในเวทีท่านก็บอกว่านะก็ควรจะ ตัด เอ็ม โอ ยู ทั้งหมด สี่สามสี่สี่ ตัดให้หมดไม่ติดต่อมาครับไม่พูดคุยไม่ค้าขาย นะครับถ้าบุกเข้ามาเราก็จัดการเลย นะครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากจะให้นะครับใช้ระบบ กับประเทศข้างเคียงของเราซึ่งนะครับตอนนี้กำลังชักศึกเข้าบ้านแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน อเมริกา แล้วก็เกาหลีเกาหลีเหนือเนี่ย ล้วนล้วนเป็นเรื่องที่มันมันขยายนะวงกว้างออกไปอย่างไม่จำเป็นนะกับมหาอำนาจต่างๆซึ่ง ทางมหาอำนาจต่างๆเขาก็มีภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่เขามีโครงการเขาอยู่แล้วนะครับแต่ละประเทศเนี่ย นะครับก็ไม่น่าจะไปยุ่งวุ่นวายกับเขานะ นะครับวุ่นวายไปหมดครับดินแดนที่อยู่ใกล้เราเนี่ย นะครับบั้นปลายในสิ่งที่โกหกในสิ่งที่บิดเบือนและในสิ่งที่นะครับไม่เป็น เขาเรียกว่าสินขาดทั้งหมดนะครับในการโกหกในการบิดเบือนและ กระทำการหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งผมไม่ขอพูดนะ นะครับท่านคงเสพข่าวสารหลายๆช่องก็นำเสนอไปเยอะครับผมขอพูดเล็กๆน้อยๆก็แล้วกัน วิธีการนะครับสำหรับการที่เราจะดำรงอยู่เนี่ย ก็คือการลงพรหมทัณฑ์ครับ คำว่าพรหมทัณฑ์ก็หมายถึงนะการไม่ ติดต่อไปพูดคุยเหมือนเขาไม่มีตัวตนเนี่ย นะครับรักษาจิตรักษาใจคนไทยเราไว้ให้ดีนะก็เป็นพรหมทัณฑ์ก็คือลงโทษแบบคนมีอารยะ ก็คือการรู้แล้วครับว่าบัวคนละเหล่า มันอยู่ร่วมกันยากนะมันคนละประเภท และนะครับเขาก็ได้ทำการทรยศหักหลังไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนามหลายๆชาติ เป็นสิ่งที่เขาทำมาตลอดรวมทั้งชาติไทยด้วยที่เคยช่วยเหลือเขาตั้งแต่ปี นู่นแหละครับถึงพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าที่มี นะครับการอพยพนะ ในการอพยพในการสูญเสียอย่างมหาศาลนะในประเทศของเขาเราช่วยเหลือเกื้อกูลในมนุษยธรรมเป็นล้านๆคน ตามแถบบริเวณชายแดนในอีสานใต้ทั้งหมดเลย จนถึงนู่นแหละครับอรัญญประเทศลงไปนู่นนะครับตาพระยา เราช่วยเหลือเขามาตลอด นะครับจนเขามีชาตินะวันนี้นะ เวลาผ่านไปเพียง สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย เขากลับลืมนะครับสิ่งที่เราเคยเกื้อหนุนเขา นี่ก็คือบัวคนละเหล่าครับเราก็ เราก็ทำจิตใจเราให้บริสุทธิ์นะ นะครับเป็นเล็กพริกขี้หนูครับเหมือนอาจารย์เจตนะออกชื่อท่านหน่อยนะครับท่านดอกเตอร์เจต ได้พูดมาก็ถูกต้องครับเราต้องเป็นเล็กพริกขี้หนูเราต้องเป็นชาวบ้านบางระจัน จิตมั่นในสิ่งที่นะครับเราไม่ได้ทำผิดอะไรมีจิตใจที่เป็นกุศลนะ จุดนี้เราไม่ต้องไปวุ่นวายเขาแต่เราต้องรักษาอธิปไตยเราด้วยนะเพราะว่าเราสูญเสีย นะครับพี่น้องของเราและก็บรรดาวีรชนทหารกล้าของเราหลายหลายนายนะ แต่เห็นการไปสร้างบ้านการดูแลนะครับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของวีรชนต่างๆรวมทั้งผู้ที่ได้รับเคราะห์กับเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมก็ปลื้มอกปลื้มใจครับ ปลื้มใจมากต้องกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับ น้ำใจพี่น้องคนไทยตอนนี้ยังไม่จบนะครับ หลายเรื่องหลายราวผมไม่ขอพูด เรื่องราวที่มันจะไปกระตุ้นอารมณ์ท่านไม่ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดนะผมรู้และรู้ลึกด้วย แต่เราไม่ควรจะพูดกันหรอกครับ เก็บไว้ในใจแล้วก็เสพข่าวสารใน ช่องที่เขาตรงเกี่ยวกับเรื่องการเสนอข่าวสารแล้วกัน สำหรับช่องผมก็ขอเสนอเรื่องกีฬานะครับตรงไปตรงมาแล้วขอบคุณคุณสมบัตินะครับ ขอให้ดูแลนะครับครอบครัวท่านนะครับดูแลญาติพี่น้องนะครับ บริเวณอำเภอศรีขอรภูมิรถไฟผ่าน นะครับจากศรีขอรภูมิตรงมาเรื่อยๆก็จะถึงอำเภออุทุมพรพิสัยครับสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยเข้าเขตจังหวัดศรีสะเกษซึ่งอุทุมพรพิสัยก็เป็นบ้านของคุณแม่ของพิรวัตรฟินบาวนะครับนักเตะเยาวชนทีมชาติเยอรมันนะ แล้วก็จากทีมคาสรูอยู่ใกล้กันครับกับเอราวัณนะ ลูกหลานเราทั้งนั้นครับนะครับจากนั้นก็ไปสถานีจังหวัดศรีสะเกษตรงไปยังสถานีอำเภอกันทรม เข้ายังไปสิ้นสุดที่อำเภอวารินชำราบครับ จังหวัดอุบลราชธานีเส้นทางสายรถไฟนะครับ ก็ขอให้นะครับ คุณสมบัตินะครับ ขอบคุณมากๆครับเอราวัณกาดิเยติดแน่นอนครับ เรานะครับพลังเงียบพลังรักชาติพลังรักช้างศึก นะครับได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับ ชบาแก้วนะผมเชียร์เต็มเต็มหัวใจผมเลยนะชบาแก้ว แต่ทีนี้ผมอยากจะกราบเรียนนะครับไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นิดหนึ่งนะ ชบาแก้วเนี่ยเราเชียร์อยู่แล้วครับเยาวชนทุกชุดเราก็เชียร์แต่นะครับถ้าเรามีวิสัยทัศน์นะคิดว่าฟุตบอลหญิงประเภทหญิงเนี่ยหรือฟุตซอลเนี่ย จะได้รับความนิยมและจะทดแทนนะครับในระดับเดียวกันกับฟุตบอลชายได้ท่านคิดผิดครับคิดผิดอย่างมากเลย ไม่มีประเทศไหนในโลกใบนี้ที่เขาจัดลำดับความสำคัญแบบนี้ครับ อันดับหนึ่งจะต้องเป็นฟุตบอลชายครับ ในอดีตนะผมเข้าใจดีนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการฟุตซอลฟุตบอลชายหาดหรือฟุตบอลหญิงเนี่ย นะครับต่างก็รู้สึกทุกข์ระทม ในความนิยม ในงบประมาณในความสนใจ ว่าด้อยกับฟุตบอลชายมาหลายยุคหลายสมัย และที่ผ่านมาเราใช้วิธีการพัฒนาในแบบเดิม ผมเข้าใจดีครับแต่ณวันนี้เมื่อเราได้นะครับท่านนายกนวลพันธ์ล่ำซำขึ้นมาแล้วซึ่งท่านเคยนะครับ มีความทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มาหนักหนาจนวันนี้ท่านขึ้นมานั่งนายกแล้ว ผมยินดีด้วยอย่างยิ่งกับชบาแก้ว อันนี้ผมปลื้มใจด้วยนะครับ แต่นะครับผมจะกราบเรียนท่านนายกเนี่ยช่วยดูแลฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่ด้วยครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำตอนนี้มันขัดมันขัดกับทีมชาติทุกชาติบนโลกใบนี้ที่นะครับเขาต้องสร้างทีมโปรหรือทีมชุดใหญ่ของเขาเนี่ยประเภทชายเนี่ยให้แข็งแกร่งที่สุดในชาติของเขา และมันจะอุดหนุนจุนเจือทุกองคาพยพทุกทีมไม่ว่าจะเป็นทีมหญิงฟุตซอลทุกอย่างในประเทศ แต่ถ้าเกิดเราเอานะครับ กีฬาที่ไม่เป็นแมสเนี่ย นะครับเราทำดีมันดีครับผมเห็นด้วย ผมเห็นด้วยนะต้องต้องละไว้ที่ฐานที่เข้าใจด้วยนะว่าผมเชียร์และผมเห็นด้วยด้วย ทั้งชบาแก้วแล้วก็ทางฟุตซอลต่างๆเนี่ยผมเชียร์และผมเห็นด้วยรวมทั้งทีมเยาวชน แต่ตอนนี้มันมีประเด็นอย่างหนึ่งคือเราปล่อยปละละเลยทีมชาติชุดใหญ่ของเรามากเกินไป เพราะว่าทีมชาติชุดใหญ่นี่คือเสาหลักหรือเขาเรียกว่ากระดูกสันหลังของสมาคมฟุตบอลและฟุตบอลในชาตินั้นๆครับ ถ้ากระดูกสันหลังเสียไปเสียแล้วเนี่ยอย่างอื่นไม่สามารถจะอยู่ได้ครับผมฟันธง ผมฟันธงเลยจะอยู่ไม่ได้ ถึงอยู่ได้ก็อยู่แบบหลบๆซ่อนๆคือไม่สามารถจะเป็นแมสหรือเป็นกีฬายอดนิยมของชาติได้ อันนี้คือสัจธรรมครับ ดังนั้นแล้วนะครับตอนนี้ผมคิดว่า ได้เวลานะครับที่แฟนบอลพลังเงียบต่างๆเนี่ย ที่เรามองเห็นแล้วนะครับว่าเราจะต้องทำทีมโปรและใช้นักเตะที่ดีที่สุดในโลกนี้ที่เป็นคนไทยเนี่ยมาติดทีมชาติชุดใหญ่ของเรา เพราะตอนนี้เราพลาดไม่ได้เลยถ้าเราพลาดครั้งนี้ ทีมเราจะ drop ปีอีกห้าปีจนถึงฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ครับ ดังนั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ย นะครับเรานะครับช่วยกันสนับสนุน การทำทีมลักษณะทีมโปรใน Core Trinity ข้อหนึ่งนะ คือการสร้างทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุด นะครับ การดึงนักเตะขึ้นมาจากรุ่นเยาวชนดึงได้ครับถ้านักเตะเหล่านั้นคลาสเอเชียและสามารถสู้กับซาอุสู้กับกาตาร์ได้ แต่ถ้าฝีเท้ายังไม่ถึงไม่ต้องดึงขึ้นมาครับ นักเตะที่นะครับผมเอามาลงในคอมเมนต์นะครับดูรายชื่อได้เลยอายุ อยู่ประมาณนี้แหละครับที่สามารถไปฟุตบอลโลกห้าปีข้างหน้าได้ เราต้องเรียกมาได้แล้วครับ ผมพูดถึงเหตุผลมารอบด้านไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องการที่นักเตะเหล่านี้ต้องมาลงแข่งในทีมชาติชุดใหญ่ของเราอ่ะ ให้ครบสามแมตช์ในในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ด้วย ตอนนี้เราเหลือเพียงสี่แมตช์นะในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์นะเมเจอร์เราเหลืออีกเพียงสี่แมตช์นะถ้าเราตกรอบก็คือไม่มีแล้วนะครับ ชิงแชมป์ชาติเอเชียเราเหลือแค่สี่แมตช์นะ เราไปละลายทิ้งไปแล้วสองแมตช์โดยที่เราไม่เรียกนักเตะใหม่ๆที่เขาอยู่ยุโรปมาเลย เหลือเพียงสามแมตช์สี่แมตช์แค่นั้นเองครับ ถ้านักเตะ นะครับมาติดทีมชาติของเราไม่ว่าจะเป็นเอราวันจูดเบลนะครับเฟลิกซ์พาชเค หรือพิรวัตรฟินบาวได้หลายคนเหล่านี้เนี่ยที่เขาอยู่ในสโมสรชั้นนำอ่ะ ถ้าเขามาลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่ของเราครบสามแมตช์ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ยกตัวอย่างเช่นเจอไชนีสไทเปนัดมาเยือนเราและไปเยือนไชนีสไทเป นะครับและต้อนรับ นะครับการมาเยือนของเติร์กเมนิสถานหรือไปแข่งกับศรีลังกาที่บ้านศรีลังกาเนี่ย ให้ครบสามแมตช์ ซึ่งเราเหลือเพียงสี่แมตช์นะนักเตะเหล่านั้นที่จะเป็นนักเตะทีมชาติไทยเราโดยถาวรได้ นะครับที่จะเรียกว่าเป็นนักเตะทีมชาติอย่างเต็มภาคภูมิ ตอนนี้นิโก้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เขามาช่วยเราทั้งปีเลยปีที่แล้วอะ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมบอกไว้เลยครับว่า ถึงจะเรียกมาติดยูยี่สิบสามยูยี่สิบเล่นอีกร้อยแมตช์ก็ไม่ได้เป็นทีมชาติไทยครับ เขาอยากจะไปติดทีมชาติอื่นได้ในทีมชาติอังกฤษทีมชาติฝรั่งเศส เพราะว่าทีมเยาวชนเขาไม่นับครับ เขาไม่นับนะ เรามาเล่นใน A แมตช์หรือเล่นในทัวร์นาเมนต์อย่าง King Cup เนี่ยเขาก็ไม่นับด้วย เขาจะนับเฉพาะทัวร์นาเมนต์เมเจอร์เท่านั้นนะครับสามแมตช์ นะครับเป็นที่เข้าใจนะ ทุกทุกมุมที่ท่านสงสัยผมตอบมาแล้วทั้งสิ้นร้อยกว่าคลิปเป็นพันๆคลิปผมผมตอบมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจะใช้เงินไหม นะไปเอานักเตะเหล่านี้มาจะใช้เงินมากมายขนาดไหนผมว่าไม่ต้องใช้ครับ นี่ไม่ใช่การซื้อตัวเพราะเขาอยู่ในพรบสัญชาติสองพันห้าร้อยแปด เขาเป็นนักเตะไทยถ้าเราเจรจาได้มาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรครับไม่มาเราก็คนอื่น แค่นั้นเองครับ easy มาก คำถามหลายๆคำถามผมตอบมาเคลียร์หมดแล้ว รวมทั้งบางคนสงสัยว่าถ้าเราทำทีมโปรขึ้นมาแล้วเด็กไทยเนี่ยจะพัฒนายังไงเด็กเขาจะพัฒนาเองครับท่านไม่ต้องไปตั้มจ้ำจี้จ้ำชัยเพราะเขามีไอดอลครับ เขาจะเล่นดีขึ้นเหมือนนักเตะเยาวชนอินโดครับเพราะว่าเขามีทีมให้เป็นตัวอย่าง และแน่นอนครับ ถ้าเกิดนักเตะในคลาสระดับยุโรปแบบนี้นะมาติดทีมชาติเราเยอะ และทำให้ทีมชาติของเราเนี่ยสามารถเข้ารอบลึกๆของเอเชีย สามารถนะครับเข้ารอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกได้ นะครับมันจะทำให้ฟุตบอลเราบูม จากนั้นเราจะมีเงินทองมากมายนะพอที่จะไปพัฒนาเยาวชนพัฒนาลีกเรา ได้ดีกว่านี้ครับ และเด็กเราเนี่ย นะจะมีโอกาสไปค้าแข้งอยู่ในยุโรปเพราะว่า สโมสรต่างๆตามยุโรปสโมสรใหญ่ๆตามทวีปอื่นเนี่ย เมื่อเขาเห็นทีมชาติไทยเข้ารอบฟุตบอลโลกนะรอบสุดท้ายนะ เมื่อเห็นความสำเร็จเมื่อเห็นทรงฟุตบอลเราเนี่ยเป็นเป็นทรงที่ได้มาตรฐานโลก เขาจะเริ่มยอมรับเด็กไทยมากขึ้นครับ จะทำให้เราสามารถนะไปแข่งขัน ในลีกใหญ่ๆในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นทำให้เด็กไทยเราได้โอกาสครับ นี่คือคำตอบนะ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแน่นอนครับ เพราะเด็กเราเนี่ยมีไอดอลมีตัวอย่างในทีมชาติชุดใหญ่ ทีมของเราจะดีขึ้น ตรงกันข้ามครับ กับที่เรามานะครับ กุลีกุจอในการที่เราจะสร้างเยาวชนของเราภายในขึ้นมาติดทีมชาติ เพียงเพียงทำเท่านี้ก็ผิดแล้วครับเพราะว่าท่านไปตัดสิทธิ์นะ ตัดสิทธิ์เด็กที่อยู่ตามยุโรปหรือในสโมสรใหญ่ทั่วโลกที่เขาเป็นคนไทยตามกฎหมายไทย ท่านไม่ได้ให้สิทธิ์เขา ทำไมถึงผมใช้คำว่าไม่ให้สิทธิ์เพราะฝีเท้าเขาดีกว่าครับ อยู่ในสโมสรที่สูงกว่าฝีเท้าดีกว่าแต่เราทำเป็นมองไม่เห็นเขา นั่นคือการตัดสิทธิ์ครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามครรลองของโลกใบนี้นะ เป็นสิ่งที่เราทำแบบไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม สิ่งเหล่านี้มันจะไปสร้างเสริม passion บางอย่างที่มันเกิดขึ้นคือการเลือกปฏิบัติ การเอาพรรคเอาพวกนะ การเป็นระบบเส้นสายลูกรักมันจะเกิดขึ้น และนี่มันเป็นคำสาปของฟุตบอลไทยที่ไม่สามารถก้าวสู่ระดับเอเชียได้ เราต้องเปลี่ยนแปลงทั้งหมดครับ เขาอยู่สโมสรดีกว่านะ นะครับเขามีฝีเท้าดีกว่าเราต้องให้เขาติดทีมชาติ นะครับ ทีมชาติจะต้องไม่ใช่ระบบของโค้ชนะ ทีมชาติจะต้องเป็นระบบของผู้รับผิดชอบในสมาคมฟุตบอลประเทศไทยและใช้โค้ชในหน้าที่ ทำหน้าที่เทคนิคเท่านั้นครับ ไม่ใช่ผู้กำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์จะต้องฉีกออกมาจากคำว่ามุมมองทางด้านเทคนิค ต้องขึ้นอยู่เหนือขึ้นไปอีกระดับหนึ่งคือระดับปรัชญาครับ เราถึงจะสามารถสู้กับเอเชียและโลกใบนี้ได้ ถ้าเรามีมุมมองทางด้านเทคนิคมากเกินไปเนี่ย นะครับจนเลยกรอบในหน้าที่ก็คือแทนที่ว่าโค้ชหรือคู่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคในการเล่นฟุตบอลหรือสร้างทีมเนี่ย จะอยู่ในกรอบของการสร้างทีมและการ ทำตามนโยบายของธรรมนูญฟุตบอลหรือโครงการของสมาคมเนี่ย นะครับมันจะทำให้วิธีคิดเนี่ยมันคลาดเคลื่อน วิธีคิดที่คลาดเคลื่อนแล้วมันน่าตกใจที่สุดคือเราพยายามจะสร้างเด็กของเราด้วยมือของเราภายในประเทศของเราเนี่ย ขึ้นติดทีมชาติเพื่อจะไปสู้กับยุโรปหรือสู้กับเอเชียเนี่ยมันมันมันเป็นเรื่องผิดปกติ และเป็นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ สิ่งที่ผมกำลังพูดนี่แหละ Quaternity สี่ข้อคือสิ่งที่ตรงๆที่สุดแล้ว และไม่ต้องกลัวครับว่า ประเทศอื่นเขาก็รู้มันเรารู้ไม่หมดหรอกครับ รู้ไม่หมดหรอก ทัศนคติบวกคืออะไรในวงกลมครอบครัวฟุตบอลเขายังไม่รู้ครับ เขายังไม่รู้เรื่องนี้นะพีระมิดสองยอดเขายังไม่รู้เขารู้แค่สร้างทีมชาติชุดใหญ่ให้ดีที่สุดคือทำทีมโปรเขารู้กันหมดแล้วครับ มีแต่เราที่ยังไม่ทำเราไม่มีหลักการอะไรเลยนอกพีระมิดนอกจากพีระมิดยอดเดียวแล้วเราพยายามจะทำให้เอาชนะโลกเอาชนะเอเชียให้ได้ แค่นี้มันก็ผิดตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว ผมจะกราบเรียนอย่างนี้นะ การสร้างทีมลักษณะที่เรากำลังทำอยู่นี้มันผ่านยุคไปแล้วครับ ท่านรู้ไหมครับว่าคนที่สร้างทีมลักษณะปั้นจากรุ่นเยาวชนขึ้นสู่ชุดใหญ่ของไทยเนี่ย มันผ่านยุคมาแล้ว คนที่ทำได้ดีที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดที่ผ่านมาคือปีเตอร์วิทครับ ปีเตอร์วิทและโค้ชซิโก้สองคนครับที่ทำได้ดีที่สุด และเขาทำสูงสุด top แล้วครับ ทำถึงขีดสุดแล้ว ปีเตอร์วิทก็ทำถึงขีดสุดแล้วซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ที่ตอนเป็นโค้ช โค้ชซิโก้ก็ทำได้ถึงขีดสุดแล้ว มันก็ได้เพียงเข้าไปเบียดเบียดอยู่ในระดับกลางๆของเอเชียครับ ยังไม่สามารถขึ้น top ได้ แล้วยังไม่มีโอกาสจะลุ้นไปฟุตบอลโลกได้ มันหมดแล้วครับ มันจบแล้วครับนาย เรื่องเนี้ย มันหมดยุคของมันแล้ว และเรานะครับก็ยังไปตี ตีรวนดึงถ่วงไม่ยอมเดินไปข้างหน้าในระบบ Quaternity สี่ข้อ ซึ่งมันเป็นระบบที่ผมมาพูดในรายการนี้เป็นรายการเดียวของโลก ที่ไม่มีใครพูดเรื่องนี้เลย แล้วเพราะอะไรไม่มีใครพูดก็เพราะเขาไม่รู้ครับ พูดแบบนี้เพื่อนหลายคนว่าคุณประคินคุณคิดว่าคุณเก่ง แน่นอนครับ ผมเก่งครับ <laughs> เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมเก่งแล้วกัน คุณคิดคุณคิดออกหรือเปล่าล่ะสี่ข้อเนี่ย ให้คุณอยู่ๆท่านนั่งคิดเองท่านนี่นั่งคิดออกไหม นี่ผมคิดออกผมเล่าให้ฟังมันดี มันดีแล้วใช่ไหมครับเพราะเราเป็นคนไทยด้วยกัน แล้วทำไมท่านเอาหูทวนลมล่ะครับ มันมีอะไรที่ดีกว่าหลักการเหล่านี้นะครับ ก็ยังทำไปเรื่อยๆรู้ว่ามันไม่ดีรู้ว่ามันจะไม่สำเร็จ ผมบอกเลยครับว่าทำแบบนี้ ยุคที่ดีที่สุด อยู่ในยุคโค้ชซิโก้เขาทำมาแล้วครับ แต่มันไม่สำเร็จครับ ในยุคปีเตอร์วิทก็ทำมาแล้วครับ แต่มันก็ไม่สำเร็จ มันสำเร็จเพียงชั่วครู่ชั่วคราวเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่มีวงกลมครอบครัวฟุตบอล เราไม่ทำพีระมิดสองยอด และเราไม่รู้จักปรัชญา Quaternity ข้อหนึ่งข้อสองว่ามันต้องแยกออกจากกันระหว่างทีมชาติชุดใหญ่และการพัฒนาเยาวชนภายใน และสำคัญคือข้อที่สี่ การสร้างครอบครัวฟุตบอลไม่มีครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจึงรุ่มรุ่มมันดอนเหมือนเหมือนกราฟนี่ครับมัน curve ขึ้น curve ลงอ่ะ มันจึงเป็นแบบนี้เหมือนคลื่นทะเลมาตลอด แต่ท่านไปดูกราฟของญี่ปุ่นสิเขาเขาตรงดิ่งขึ้นอย่างเดียวเลย ทำไมเราไม่ทำให้กราฟของฟุตบอลเราเป็นแบบนั้นครับ แน่นอนครับ <laughs> ผมต้องกราบเรียนนะ เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะ คือถ้าถามผมว่า คุณเก่งขนาดนั้นเลยแน่นอนครับ ผมเก่งครับ ผมเก่งเพราะพวกคุณคิดไม่ออกกันเลย ผมคิด ผมคิดออกแล้ว แล้วผมพูดโดยเปิดเผยให้ฟัง เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองเราอะ ทำไมท่านไม่ฟังอ่ะ นี่คือสิ่งที่บ้านผมเขาเรียกว่างึดงึดหัวสิแตกครับ ว่ามันเกิดยังขึ้นกับบ้านกับเมืองเฮาตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใหญ่ก็ปล่อยเขมรขี่คออยู่ได้อะ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไทยก็ก็ทำในเรื่องที่มันล้มเหลวมาตลอดอยู่ได้ มันแปลว่าอะไรบ้านผมเขาเรียกว่างึดครับงึดจนหัวสิแตกครับ <laughs> นะครับคลิปนี้ขอพูดผ่อนคลายหน่อยนะเพราะว่าเหตุการณ์มันตึงเครียดครับ ในบ้านในเมืองเรานะ ก็เราก็ให้กำลังใจทุกชุดแหละครับวันพรุ่งนี้นะครับ ชบาแก้วเราจะลงสนามแล้วนะครับนัดแรกเจอกับอินโดนะสี่โมงครึ่ง นะครับเชียร์ครับผมเชียร์มากเลยชบาแก้วชุดนี้ด้วยใจจริงนะ ผมชอบน้องๆหลายหลายคนนะที่เล่นอยู่ในทีมชุดนี้ไม่ว่าจะเป็น น้องเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะเล่นดีเหลือเกินครับแล้วก็น้องที่ขึ้นมาจากยูยี่สิบ นะครับที่เป็นลูกครึ่งอ่ะ ก็ฝีเท้าดี และยังมีนักเตะสำคัญในหลายคนในทีมถือว่าเป็นทีมระดับท็อปของอาเซียนนะชบาแก้วชุดนี้ และผมคิดว่าเขาเป็นทีมที่อยู่ในระดับ ขึ้นกำลังจะขึ้นเป็นท็อประดับเอเชียอย่างเต็มตัวแล้วล่ะครับ ขอแสดงความยินดีกับชบาแก้วอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ชบาแก้วเชียร์ชุดใหญ่ด้วยแล้วกันแฟนชบาแก้ว เพราะว่าชุดใหญ่เราเป็นกระดูกสันหลังนะ ชบาแก้วเนี่ยคือความงดงาม นะครับของสมาคมเป็นความงดงามของฟุตบอลไทย และฟุตบอลชายช้างศึกนี่คือกระดูกสันหลังครับ ตรงจุดนี้เราต้องไม่ปล่อยปละละเลยนะให้เจริญเติบโตขึ้นพร้อมกันจะงดงามที่สุดครับสำหรับฟุตบอลไทย
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดมั่นบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดมั่นบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมดีแพทริกกุสตาฟสันโปโอเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินรองคาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเปิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร